Eye contact มาแล้วกลับ ชม ขยับ ไม่
ไม่
กลับ ชม
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy
เวลาน้องหมามีสติน้อยนะครับวิ่งไปวิ่งมาเริ่มไม่สนใจเราครับเราก็ต้องเริ่มฝึกได้แล้วครับเพราะถ้าน้องหมาเลี้ยงง่ายนะครับเจ้าของสามารถสื่อสารได้เองอย่างแน่นอนครับการที่น้องหมางับเรานะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับเพราะตามประสบการณ์ผมเนี่ยหลายๆตัวกัดเจ้าของหนักขึ้นครับหนักขนาดจมเขี้ยวก็มีนะครับ
ใช่ ไม่ต้องรอเขามองครับ เพราะมองเป็นของแถมกับที่เดิม
สิ่งที่สนุกสำหรับผมนะครับคือจับน้องหมาหน้างานครับเจ้าของจะได้รู้ว่าที่เขาซนเนี่ยซนเพราะนิสัยหรือวิธีการเลี้ยงดูครับย้ำอีกทีนะครับเจ้าของไม่มีการเลี้ยงไม่เป็นครับแต่น้องหมาสื่อสารไม่ตรงกับเจ้าของนั่นเองเราไปให้กำลังใจและลุ้นกันดีกว่าครับว่าบ้านนี้จะเป็นยังไงเนาะ
อันเนี้ยไอ้ไอ้ท่าเนี้ยควรจะทำทุกวันนะห้ามขาดเลยครับ ถ้าทางการเนี่ยครับจะทำให้น้องหมาไม่สับสน ยิ่งทำกันหลายคนอ่ะสุนัขยิ่งเข้าใจว่าตัว status ของเขาอยู่ต่ำสุด เลิกกัดขวดพลาสติกนะ คอย เก่งมากครับ เป็นหูนะครับกระดิกเก่งมาก เก่งมากลูกคอย เก่งมาก เก่งมาก เมื่อมัน Good job บุกอะครับ มันเป็นความกลัวตอน release ออกหรือ recall กลับไปอะมือต้องหนีไปหาเจ้าของ ที่เราสอนนะมัน follow ตามพยายามหย่อนไว้นะครับ
อย่างที่บอกไปครับเจ้าของควรทำให้ได้ทำให้เป็นยิ่งทั้งบ้านทำได้หลายคนครับน้องหมาจะเข้าใจว่าตัวเขาอยู่ในสถานะไหนของบ้านครับถ้าน้องหมารู้สึกว่าตัวเขาอยู่ในสถานะที่ต่ำหน่อยนะครับการกัดการเห่าการทำหน้าที่เกินจะหายไปโดยธรรมชาติเช่นกันครับ
Eye contact สวย สำเร็จ ชม
เก่งมาก
บ้านนี้มีน้องหมาสามตัวเจ้าของก็ควรจะสอนทั้งสามตัวครับเพื่อให้น้องหมาไม่สับสนว่ากตำแหน่งในฝูงกำลังขยับการแสดงตัวชี้นำไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าน้องหมาไม่สามารถเข้าใจเองโดยธรรมชาตินะครับ
ชื่อชม
เก่งมาก
กับชมนะหูลู่เลยชอบ
เปิดเก่งมาก
น้องหมาเฉลยหมด อ่า เก่งมาก
เปิดเก่ง
ผมก็จะเช็คทีละตัวนะครับเพราะนิสัยน้องหมาแต่ละตัวเนี่ยมีทุนไม่เท่ากันความกล้าไม่เท่ากันเนี่ยก็ส่งผลไม่เท่ากันเรื่องของเรื่องพฤติกรรมเหมือนกันครับ
หนึ่งสองสามน้องหมาตอบสี่นะครับตั้งเวลาไปถ้าเป็นผมอะจะเดินต่ำหน่อยกลับมาเดินชิว เนี่ยนั่งหมอบแล้ว defense หนึ่งสอง เก่งมาก เก่งมาก
เขาไม่เหมือนดีค่ะ ดี
เนี่ยอ่านได้แล้ว เก่งมากเปิดไกเขาดีนะครับเก่งมาก เก่งมาก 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 เรียกชื่อเรียกชื่อ
การทดสอบนะครับถ้าน้องหมาเดินหนีเนี่ยมันก็จะมีความหมายอีกเหมือนกันครับแต่ความหมายตัวนี้ต้องเห็นหน้างานครับว่าน้องมีพฤติกรรมแบบไหนถึงจะเดาทางได้ออกครับว่าน้องเดินหนีเพราะอะไรครับตัวสุดท้ายครับพี่ใหญ่อายุเก้าปีครับเวลาเราปรับพฤติกรรมเนี่ยควรปรับให้หมดทั้งบ้านครับน้องหมาจะได้ไม่งงและไม่สับสนครับ
คุณกี้ทำครับคุณจะเดินคล่องกว่านี้ เนี่ยเหมือนเดินรู้มากครับเนี่ยว้าวรู้เยอะไป เก่งคือเช็คของเช็คมือด้วยเก่ง เก่ง นี่เก่ง เก่ง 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 นี่มาแล้วมาแล้ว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 เก่ง
อย่างที่บอกไปครับทุนสุนัขแต่ละตัวเนี่ยจะไม่เท่ากันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายควบคุมยากควบคุมง่ายขึ้นอยู่กับนิสัยด้วยครับความกล้านี่แหละครับผลักดันทุกมิติเลยครับ
เรียกชื่อเราบอกไม่ระบุเป็นตัวถ้าเราอยู่กันหลายๆตัวครับเราต้องระบุเป็นตัวนะเราอะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยอะไรคือ happy ให้ขึ้นหัวแล้วอะ
มาเก่งมาก
ใช่ครับต้องฝึกให้ชินนะ